เฮ้ยคือจันจ้ะ
สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าสวัสดีตอนเที่ยงสิบ่ายโมงแล้วพี่น้องเนาะ
บ่ายแล้ว
อันนี้จะเป็นเมนูอาหารว่างหลังจากที่กินข้าวเที่ยงเรียบร้อย ขึ้นไปกินแกงหน่อไม้อยู่เถียงพุ่นละ
บ่ายโมงครับ
ยายลียายมาแกง แต่อันนี้จะเป็นเมนูต่ำพี่น้องจ๋าหลังจากที่ลงไปเอาสายบัวกับซิมอนพรไซเกือบเรือจมน้ำนี่สิตำใส่หมูยอใส่กรอก สายบัวกับผักเกษตรอ่อนๆเนาะ เสียดายบ่มีกุ้ง สายบัวกุ้งสดแซ่บเด้อพี่น้องเนาะ
ของแต่เฮานี่ว่าจะ
ใส่กระเทียมลงไป
จะเสมอเติบไหน
ตามด้วยพริก
ของประมวยกับพอแล้วลงกลางของมันกับบ่ได้แต่ละทีลองเอาตากลางนี่
น้องอันปกติน้องมา
อ่า
อันนี้คือน้ำตาลนี่พี่น้อง
แค่นี้มันก็
น้ำตาลทรายขาว
ใครเนี่ยอยู่กับ แต่มันจะลดลงมากับใครเสียละทีมันไม่เสียลงกลาง
คือน้องทางยาวนี่นะค่ะป้าเพิ่น
อ่า
นั่นเสียนี่ต้นน่ะโอ้นะเออไปเห็นสีแดงนะ
หน้า ถึงหน้าก็จะ บอกลูกหลานกันหน่อยแล้วรถแดงหน่อย
พอแล้ว
โอ้ย
ตรงนั้น
ไม่หลุดเด็
ใส่มะเขือเทศลงไปท่านผู้ชม
มาเลยเนี่ย
ไปเรื่อยๆมันก็เบิดไปนี่
อ่า
ใส่
แต่น้อยเขาเนาะ
มะเขือลงไป ใส่ถั่วฝักยาว ตามด้วยมะนาว รสชาติจะออกเปรี้ยวหวาน ครกก็น้อยโพดใส่เครื่องก็เต็มแล้ว
อันแล้วก็ยังพวกน้อยพวก เทเขาหมอรู้หันนะแล้วเอาบ่วงเอาบ่วงให้คือเขาให้ก้อยดิ
ครกน้อยโพดเนาะ
พวกน้อยโพด
อันนี้ผงนัวนะจ๊ะ
โทโทผม
ตามด้วยน้ำปลาร้าแซ่บอีหลี
เออ
อืมโอ้
โอ้โหเบิดพอดี
โอเค
ยวกยวก นี่เฉพาะตำเครื่อง
คือได้พูดอันต่ำนี่จ้ะ
คือแหละ
คนที่ตำนะคือพรไซเด้พี่น้องจ๋า
คนที่ผู้ปรุงนะพ่อน่ะ
เดี๋ยวเราก็จะใส่สายบัวลงท่านผู้ชม เฉพาะสายบัวก็เต็มแล้วพี่น้องยังไม่ทันได้ใส่เครื่องเนาะ ถ้ามีกุ้งนี่แซ่บเลยพี่น้อง กุ้งสดสายบัว
ข้างล่างดีใส่หม้อนี่
โคกหน่อยตำยากค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันจะล่น ค่อยๆค่อยๆสายบัวก็ตำพอดีบัวบัวพี่น้องสิบ่ตำละเอียดเด้ ใส่เครื่องอะคนดู อืม อันนี้เครื่องนะจ๊ะ เดี๋ยวจะใส่ลงไป อืม แล้วก็คลุกเอาแต่ตำสิเละ อือหือ เทลงไปเลย ว้าว
เตรียมก่อนอันนี้จังน้อย
ว้าว อันนี้มาพี่ อือหือ
ไปเนาะ
อือหือ
โอ้ยมัน
พี่น้อง เต็มถาดเลย เมนูตำสายบัว แต่บ่มีกุ้งสดพี่น้องนี่สายบัว เน้นๆตำใส่หมูยอ ไส้กรอก อื้อหือ กินกับผักเกษตร
มาก
อ่ะลองซิมึงดูเมนูตำสายบัว กลัวสิได้กินก็ลงทุนอันไปแบกเรือลงมาพอดีพี่น้อง ย่านเปียก มามาพี่น้องจ๋า ตำสายบัวรอบบ่าย
แซ่บเนาะ
บ่เผ็ดบ่
บ่จักได้ว่ากินเพิ่งไปเพิ่งไป
สบายดีสบายดี
สบายดีเนาะ
พากันมาเผาเอาหยังเหรอ ป่าลงอยู่บ่
บ่
อันนี้ก็มา
มันกระเทยได้ลงมาแล้วก็เฝ้าเลยเลี้ยงงัวเลย
พากันมาเผาโต้งพี่น้องจ๋าแต่ว่าน้ำก็ไหลอัน
พอดีนะ
อันนั้นอยู่ได้แต่ว่าป่ามันคือบ่ลงคือมื้อนี้
ตามบ่ลง
อุตส่าห์พากันมาปักหลักตั้งแต่ฝนนั่นยังตกพุ่น ลงมาตั้งแต่แปดโมง คนอื่นเขาหนีบ่ล่ะยายลีกับพาทิพข้าวลงมาก็จนกินข้าวอิ่มแล้วเมื่อแล้ว จักและอันรอบค่ำๆก็จักว่าลงบ่จัก
อ๋อเขาก็เลย
กินกับผักเกษตรนะ
ผมไม่นั่ง
คนอื่นเมื่อเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้งัวเจ้าบ่หรืองัวใคร
อืมงัวก่อน
อืม
งัวเจ้าเขาเอาไปพูดแล้วไปเที่ยงผม
กินแล้วก็สิไปเลี้ยงงัวต่อพะเยไข่
เนี่ย
ฮอดบ่ได้ขึ้นซ้ำมื้อนี้ก็เลี้ยงงัวแล้วก็กินข้าวอยู่พี่
ไปครับคนไทยของซิมอน
ขึ้นไปแกงหน่อไม้
ใช่
คนไทย
ไม่ใช่งัวงัวเพิ่นใส่
คนไทยกับพ่อปลางัวไว้อยู่พวก
อืม
หน้าของแอว
กินแล้วสิไปเลี้ยงงัวพัดนะ อื้อหือท่านผู้ชม ตำเต็มถาด แต่ว่าสายบัวมันบ่รสชาติจืดเด้อพี่น้องมันออกรสชาติออกเค็มๆนิดๆเวลาตำน่ะเฮาก็สิเห็นรสชาติอ่า เปรี้ยวหวานเนาะ มันจะเค็มสายบัวนิดๆ กินแล้วก็ไปเลี้ยงงัวต่อ ไปไปเลี้ยงงัวนะ ฮะ
คนไทย
พรชัย
นั่น
เฮาสิไปไสต่อซิมอนไปรอหาเห็ดบ่ เข้าป่าบ่
เมื่อวานนี่ซิมอนเลี้ยงมื้อนี้คนใช้เปลี่ยนกัน
เขาเปลี่ยนกันเลี้ยง
มื้อเช้านี่พอ ตอนบ่ายลูกแทน เพื่อพ่อจะ
มาเผาตรงแต่เช้าย่างบ่ทันได้พี่น้อง ป่าบ่ลงเลยมื้อนี้ปลาข้อปลาเข็งปลายังก็บ่เห็น บัดมื้อเช้ายายมามายามน่ะได้สามตัวแต่ฝนยังบ่ทันได้อันนั้นพุ่นน่ะ
ฝนบ่ทันตกเออฝนตกแต่กลางคืนน่ะดิ
อืม แล้วพอฝนตกนี่เพิ่นลงมาบ่มี รอเบิ่งรอบแลงรอบค่ำ แค่น้ำมันก็ไหลอยู่เด้
ไหล น้ำ
ป่ามันคือบ่ลง
น้ำน่ะพอดีพอดีอยู่
บาดบ่ลงคือบ่ลงคันลงแล้วมันก็ลงเบิดเด้
ลงมือเจซีมาน่ะก็ลงหลายอยู่
เออมื้อนั้นน่ะลงหลายได้หลายถังอยู่มื้อนั้น
ได้ว่าปลารด เขาว่าให้ปูลงโต้งหลายเลยไอ้ฟ้าซิมอนไปดองไปตำหุ้งว่ะ ตอนอยากปูดอง บ่เห็นกับปูจ้อยปีนี้ ปีกายคือหลายอยู่
ปีนี้กระปูบ่หลายเนาะ
อืมบ่หลาย
เห็นอยู่แตะเก้าแล้วกระปูนั่น
โอ้ย
คันฝนตกใต้แถวกันแท่นาน่ะ
อืม
อืมดี
ก็มันสิบ่หลายของจักอยู่วางแรงแล้วเขาหาคนขายจะนั่น
เออ
เขาซื้อกับปูเขาไม่ปิ้นหาขาย
อืม อืม
ฮอดบ้านนะพวก
สายบัวเอาไปแกงก็แซ่บพี่น้องแกงใส่ปลาใส่ อ้อมใส่หอยก็แซ่บ นึกว่าสิเฮ็ดกินบ่ได้
มันเป็นแบบนี้
น้ำมันไหลไปทางพุ่น
เบิ่งบ่เท่า
ผักเกษตร มันคล้ายๆคือยอดกฐินนี่ล่ะ แต่ว่าเด็ดใบมันออกกินยอด เขากินก็ข้าวปุ้นก็แซ่บเลยเนี่ย
อืม น้ำมัน
อยากออกฝาดๆหน่อยๆ
น้ำมันไหลไป
พี่น้ำมาพี่
อืม
อืมเออเออ
อย่างมา
เอายังนอนด้วยต้อง
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ถาดมันใหญ่น้ำมันไหลไปว่า
ตอนนี้นี่บัวห้องฮะ นี่
ปีนลงในบริกินนะ
บัวเป็นแล้ว ห้องข้าแทนนะปาดปากมันเลย
กินแล้วบ่ได้ซดน้ำมันเลยสิบ่แซ่บ
มันรสชาติมันจะน้ำหนักอยู่เนาะมันกลมกล่อมเข้ากัน
มีกระปุ่นใส่ เคยกินบ่ยมาตำสายบัว เขาแกงใส่กะทิอันแซ่บอ่ะ
บ่เคยเฮาก็สิลองเนาะยังนะ
อืม
เคยเสียไปแกงใส่ปลาข้อมื้อแลง
แซ่บมันแหล้ว แกงกะทิในหุงข้าวเจ้าขึ้นโอ้ย แต่ว่าบ่แซ่บด้วยคนไทยเขาเฮ็ดแซ่บ แต่เฮาไปทำอิฐเฮาบ่เคยเลยมันบ่อยาก
เขาบอกกินบ่
อืม
เขาแกงใส่ปลาทูบ่
บัดแล้วแล้วก็กินกับข้าวเจ้ากับแม่ของเขาเลยแม่แก
แต่กี้ข้อยก็อันนี้เฮือนแล้ว
มันก็นัว
ลงเพศใหม่กินหยังก็บ่เป็น
อืม
อยู่ไปอยู่มาซุมื้อนี้กินแต่อาหารไทย
นั่นแหละ ไปทำอิฐก็แค่คือไม่แพงว่าไม่ได้บ่อยากหรอก
บ่ยาก
ไปเพิ่งไปแล้วกินน้ำเขาแซ่บอยู่
เขากับบ่ได้เฮ็ดกินเขาก็เฮ็ดกินต่างหากของเขาเนาะเขาก็เฮ็ดกินของเขาอยู่บ้านเขาเนาะ
อืม ของไปของมัน ก็กินได้แต่แกงเลี่ยงเขาแล้ว
อืม
แกงเลี่ยงเขาคือแกงบ้านเฮาเฉย
แกงส้ม
อืม อืม
อืม
ผมมันแกงสมแกงเลี่ยงเขาเอิ้นแกงเลี่ยงกับแกงแบบแกงไก่บ้านเฮาเลยนะ
แกงอ่ะ
เขาเอิ้นแกงหนึ่งสองสาม
บ่เคย
อืม
บ่ได้แกงบ่
แกง
เขา
ได้กิน
เลียง
เขาว่า ที่สร้างเนาะเอาแกงเลียงมาให้หน่อยมันเละแกงเลียง
แกงส้มแกง
อืม มาแล้วว่าเขาตั้งให้ก็เออ มาซีเมืองกับคล้ายๆของบ้านเฮาอยู่แล้วแกงเลียงก็ อันแกงส้มกับส้มไปนี่เนี่ยถ้าว่าต้มจืดกับจืดนี่เนี่ยเนาะ ต้มว่าต้มจืด
ท่านชื่อว่าแกงส้ม
อืม ส้มกับส้มจี๊ด ก็มาไฟหุ้มบ้านก็มักเฮ็ดกินกัน
เนาะ
อืม
เขาแกงส้ม
เขาแกงส้มมานะ
อืมขายดับขายดี
บ้านเฮาบ้านเฮาบัดกินแต่ดอกกับใบมัน
นั่นแล้วของเขาน่ะแถวตลาดนั่นน่ะมัดเป็นมัดเป็นมัดบริย่างเด้เขาไปขายน่ะเบิด
แกงมะลุมแกงส้มมะลุมเขาว่า บ้านเฮาบ้านบ่มีมันบ่กินเด้หมากมันเขากินแต่ดอกมัน
ดอกมัน
เอามันหนึ่งมาแกงใส่ปลา
ครับ
ดอกกับยอดมัน
กับยอดมัน
มันทำกินนะยอดมันเก่งแต่ไกล
เขาน่ะไปแม่นอันอยู่นั่นเออไปเอานะกกอันอยู่ในบ้านอันเขาแกะอยู่บ้านเจ้นะ
อืม
ป้าเงินเจ้นะเพิ่นเพิ่นบ่กินอันนั้นเด้เพิ่นบ่กินยอดมันนะ
อิ่มแล้วพี่น้องลาก่อนแซ่บดี สุดยอดเนื้อโก้เลยบ่เคยกิน ตำยายบัวเขาจะได้กินน้ำบ่มีแล้ว
เขาตำใส่กุ้งสดนะครับ
แซ่บดี รสชาติแบบ เปรี้ยวอมหวานจังหน่อย ใช่ไหมครับเจ้า
บ่เป็นนะคะ
บักหลายๆ
ไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกตำใส่โคก มันเต็มโคก ก็เลยเทใส่หม้อ กินแล้วก็พาไปเลี้ยงงัว
โยคนเครื่องปรุงบ่ทันได้เครื่อง ทั้งทั้งโคกทั้งย้อมแพ้แอะแอะ
เครื่องมันหลาย
แล้วมันเครื่องปรุงมันยังกองอิเล็กอยู่
ไปเลาะหาบังเฮ็ดเนาะ
ครับบ่
ซิมอน
บ่ว่างไปหาเฮ็ด
กินแล้วจะไปหาเฮ็ด
บ่ว่างไปเลี้ยงงัว
เดี๋ยวข้าก็มาจังหยามตรง
พอดีเที่ยวมาจอบไปห้อง
มื้อนี้แปลกป่าบ่ลง คือสิแม่นมันนัดกันไว้ อย่าลงเด้อเขาเฝ้ามันสิว่า
มื้อเขาไปแล้ว
เนี่ยมื้อแรกมื้อไฟเผาลงแล้วบัดเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเฝ้าแล้วมันบ่ลง
แบบเผาน่องงัวนั้นบ่ออกแล้วบ่ พอแต่กล้วยขึ้นนี้แต่หั่นปึ๊บงัวมาน่องงัวออกแล้ว
เอ้าพอลอยเผาน้องว่าปีนั้นก็คือกันเลย เพิ่นก็แล่นลงไป เชื่อเขานั้นจะคอยจะคอยเชื่อเขาส่งให้เพิ่นเผาน้องหัว โง่ขึ้นมาเพิ่นคอยไปขึ้นก้อน ห่วยเพิ่นมาคอยเอาไปต้มเพิ่นก็ไปจ้องหาแต่หมอมันเห็นบ่เนาะ
ที่ได้แม่
<laughs> บอกให้เธอเผาเพิ่นเธอเพิ่นไปนำ
เออ ที่ได้ได้แม่มันกินหมดแล้วบ่
โอ้ย
ตอนนี้ว่าคันบ่เผาออกไว้น้องงัวน่ะคันเผานั้นออก
มึงเชื่อเผาสองชั่วโมงสามชั่วโมงไปออกอะ
เออ
เขาเผาจนมันแซ่บ
ไอ้สังเกตงัวน่ะคันมันนอนเลยเบิ่งโลดบัดมันลุกจะแม่นโลดน้องมันออกตอนนั้นแหละ
แม่น
ทำบ่นอนเลยนานอ๋อ ถ้ามันนอนเนี่ยมันสิคอยอยู่
ผลมันบ่แห้งพี่น้อง ตกลิ้นทั้งกระเซา คำแมะแห้งมาแบบเพิ่มเพิ่มอ่ะ ป่าน้ำบ่เหลือ
มันตื่น
น้ำมันลงแห้งเนี่ย
อืมแม่น
มันก็ลง
ปีเขามอนเฮ็ดปีน่ะเขาพายป๊อเป็นแม่ขึ้นเนาะ สูงโจโค ปีนี้เขามาดำลาโพด
ปีนี้ก็งามอยู่เนี่ย
งามเลยเขา
อันใครใครก็แอนเฮ็ดอยู่ดอก
เขาแต่แอนเฮ็ดไปแล้วหรือเปล่าทีนั้นนี่
อ่าเฮ็ดก็จริงอยู่เนาะ หักคอดำไม่แพง
อืม
แต่มันงามได้จังได
สายบัว
งวยก็บ่ได้ปักได้กับปักปักบ่ได้กับปาน หักคอดำ
กินไปกินมาเพชรเฉยว่ะ
อืม
เผ็ด
ที่บ่เม็ดเนาะ
หวานอมเปรี้ยวอะคักอีหลีรสชาติ
อันนี้เหลือแต่เครื่อง น้ำมะเขือเทศ
แนวเป็นตะกินเขากินไปแล้วบ่ กินมะเขือเทศนะครับมันจะผิวพรรณดี
อืม
อืม
ไม่เชื่อ
ผู้ใดว่า
<laughs> ปล่อยแล้วอ่ะ
กินยังเข้าไปเขาก็คือเก่าแล้ว พอเขาใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้น
ก็เลยผิวพรรณบ่ดี
กระดำคือเก่าหมวกกับผ้าไทย
เออ ก็สิผิวพรรณดีได้จังไดวะ
อืม
กินบ่ใช่
ผิวอ่อนผิวเนียนให้กินมะเขือเทศ
สดน้ำมันแห้งกับเพชรบาทนี่
อืม
คุณเด้อเขาจะมกแรงก็พยายามโต้งซิมอนคุณแรง
บ่
เอามาลากได้มามกย้อนโต้งตรงนั้นแหละ
วันไปหาเห็ดบ่
นั่นเมื่อหรอบ่
หึ
ตะกี้มานอนอยู่เตียงค่ะ
แล้วเราสิไปหาเห็ด
แต่แซ่บอกมัน
บ่เราสิไปทางเรา
อ๋อ
สิค่อยขึ้นไป
ตามเพิ่นมา
เชื่อชื่นเพิ่นมาบ่มันไปแต่เพิ่น
ไปผู้เดียวมันบ่มันบ่ไปแล้วผู้เดียวมัน
อ่ะ อำลาอำลา
มันลาบ่ทันเมื่อบ่
อ่า อำลาหมู่เพิ่น อำลาก็นอนตีนกินเหี้ย ตีนกินแรงนะมันเหี้ย
น้ำมาน่ะ
อืม เบิดเด้อพี่น้อง หูเออเออ
บ่จะได้งุ่มหู
เออดูดิ
มาเบิ่ง เนี่ย ยังแซ่บอยู่สดน้ำมาสั่น
เกี่ยงตึบ
เผ็ดปลาโตบ่หรือว่าบ่เผ็ด สดน้ำมันแห้งก็แซ่บ
ลาบเท้าเมื่อคืนนี่ก็ทั้งนั้นน่ะขาดหมกหอย
มาห้อยนั่น เขามาเอาน้ำมันวอนกลับนึง
อืม
ดีแล้วบ่ค่อยเอามักทั่วให้พรใส่เมื่อกับป่า
เห็น ก็ใช่นั่นแล้ว ทั่วแล้วใส่ลาบเท้า
บ่ฮู้คันฮู้สิเอามะเขือมาให้เอามะเขือหลายอยู่
มะเขือก็ได้มะเขือขึ้นมาเป็นน้ำใจวง คุณเก่าไม่ใช่
พี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม เผ็ดอ่า
สบายดี
สบายดี
อ่า เผ็ดอ่า
ป้าเถอะ
แต่เมื่อก็กิน
ยังบ่ได้ยอม
แต่เมื่อจะเก็บมักสมอที่มากินสมใต้คลิปอีก
ป่าลงอยู่บ่ยายมา
เห็น
สรุปป่าบ่ลงบ่
ลงกับตรงพื้น
เดี๋ยวค่ำๆยังไม่ยาม